หอสระอีเมน Call Center สวัสดีค่ะ ขอแนะนำบริการเสียวดังต่อไปนี้ นมเล็กหัวใหญ่แคมอวบเม็ดแดงตะแคงเด้าแล้วมันกด 1 แคมเล็กรูบานนมยานถนัดคลานเอากด 2 นมโตเม็ดใหญ่แคมอวบตูดลายสายไม่ยั้งกด 3 และขอแนะนำโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดคือซอยนานนาน นมยานแคมเหี่ยวเม็ดดำรูใหญ่ไร้สมอย แต่ขอย้ำซอยนานนาน ต้องการกด 4 สำหรับท่านที่ต้องการฟังซ้ำอีกครั้งกด 8 ต้องการใช้บริการทันทีกรุณารอสักครู่ ขณะนี้พนักงานของเรากำลังขมิบอยู่ แต่ถ้าหากรอไม่ได้กรุณาถอควยรอไปก่อน หรือไม่ฝากเสียงซี้ดเสียงเสียวฝากไว้ก่อน พนักงานหอสระอีเมน Call Center จะโทรเสียวกลับโดยด่วนค่ะ
Hello, hello, baby, you called, I can't hear a thing. I have got no service.